สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับมิ้นใน Vitamintbeauty นะคะ วันนี้ มิ้นจะมาทำคลิปนะคะ เพราะว่ามิ้นดูจากหลายๆคนนะคะ ชอบถามเรื่องรีเทนเนอร์กันมาเยอะมาก เยอะแบบตอบไม่ไหวอะก็คือพิมพ์ตอบทุกวันอะวันละประมาณ 20 คนนะคะ เรื่องใส่รีเทนเนอร์แล้วพูดชัดไหม ทุกคนเดี๋ยวเราจะมาพิสูจน์กันในคลิปนี้นะคะ เพราะว่ามิ้นเตรียมมาแล้ว อันนี้คือเราพูดธรรมดา เอามา เดี๋ยวมิ้นจะท่องสุเขาเรียกว่าอะไรอะ คำพูดที่เอาไว้พูดฝึกสมอง คำพูด ฝึก สมอง เดี๋ยวมิ้นจะพูดแบบไม่ใส่รีเทนเนอร์ก่อนนะคะทุกคน สักกี่ประโยคเดีย สัก5ประโยคนะคะ อันนี้คือไม่ได้ใส่รีเทนเนอร์นะ แต่แป๊บหนึ่งนะคะทุกคน อันนี้คือไม่ใส่นะคะ 5ประโยคพอนะคะ <coughs> ระนอง ระยอง ยะลา ยักษ์ใหญ่ ไล่ยักษ์เล็ก ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด ทหารบก ทหารบกถือปืน ทหารบก ทำไมไม่เห็นทหารบกอ่ะ ทหารบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารบกเหรอ โอเค 5คำแล้วนะ ทุกคนมา ตามที่ทุกคนจัดการขอมานะคะ นี่คือรีเทนเนอร์ของมิ้นที่มิ้นซื้อมาใหม่นะคะ จะเป็นลายแตงโมอย่างนี้นะ ของเก่าจะเป็นลาย ไม่มีลายนะคะ นี่สีชมพูข้างในเป็นแตงโม มาลอง ว่า <laughs> แค่ใส่ก็ไม่ชัดเลย <laughs> นี่นะคะทุกคน อ่ะให้ดูสีกัน ทุกคนบอกนี่อะไรขี้กากหรือเปล่าเปล่ามิ้นแต้มว่านหางจระเข้นะคะ มา <laughs> ระนอง <coughs> เอาอัน <laughs> เอาอันเดิมนะทุกคน ระนอง <laughs> ระนอง ระยอง ยะลา ถือว่าชัดนะ ใช้ได้ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็ก ให้ทุกคนตัดสินเอาก็ได้ช่วยกันเมนใต้ล่างก็ได้นะคะ ว่ามิ้นพูดชัดหรือว่าพูดไม่ชัดนะคะ อันนี้จะพูดเยอะๆแล้วกัน ชามเขียวคว่ำเช้า ชามขาวคว่ำค่ำ เช้าฟาดผัดฟัก เย็นฟาดฟักผัด ทหารบกถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้ฝีด <laughs> ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี หมูหมกกุ้ง เปิดประตูโบสถ์เปิดประตู ปิดประตูโบสถ์ เปิดประตูโบสถ์ เนี่ยมีแค่เนี้ย กินมันติดเหงือก กินเผือกติดฟัน กินทั้งมัน กินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน ระนองระยองระลา ยักษ์ใหญ่และยักษ์เล็ก เหมือนไหม ก็ไม่ใช่ไม่ชัดนะทุกคน มันก็ชัดปกตินะคะ แค่แบบลิ้นมันจะไปติดกับ <coughs> รีเทนเนอร์นะ บางคำอาจจะแบบ ถ้าเราตั้งใจพูดอะ มันก็จะ ไม่ มันก็จะชัด แต่ถ้าเราไม่ตั้งใจบางทีเผลอๆไปอย่างเงี้ย อาจจะพูดไม่ชัด แต่ว่าเนี่ยทุกคนเห็นปะ มันก็ปกติปะเนี่ย ที่ใส่ไปนะคะ ก็เนี่ยประมาณเนี้ย ทหารบกถือปืนแบกปูนในโบกตึก เห็นไหม ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ฝีด ยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี โอเค สำหรับวันนี้ก็หายค้างคาใจแล้วก็สงสัยได้แล้วนะคะทุกคนว่า เอ๊ะ ใส่รีเทนเนอร์พูดไม่ชัดจริงเหรอ สำหรับบางคนเนี่ยก็คือถามว่าไม่ชัดไหมแรกๆเนี่ยคือลิ้นไก่สั้นเลย เหมือนคนลิ้นไก่สั้น แต่ก็ไม่ได้แบบว่าแบบพูดไม่รู้เรื่องอะ ก็คือพูดรู้เรื่อง แต่ว่ามันจะเป็นบางคำที่เรายังควบคุมไม่ได้ ถ้าเราตั้งใจควบคุมดีๆ แล้วมันก็จะออกแบบปกตินะคะ ไม่ได้แบบว่าเพี้ยนไปเลยหรือว่าพูดไม่ชัดนะคะ ก็สอเสือซอโซ่ พูดได้อยู่ <coughs> ประมาณนี้ ตัดสินกันเองนะ ประมาณนี้นะคะทุกคนว่าชัดหรือไม่ชัดนะคะ สำหรับวันนี้ก็คงต้องลาเพื่อนๆไปก่อน อาจจะมีแบบหลุดขำบ้างนะ เพราะว่ามันเป็นสไตล์ของมิ้นเอง สำหรับวันนี้ครั้งที่2แล้ว เห็นไหม <laughs> ไม่ตัดด้วย มิ้นขอลาทุกคนไป สำหรับวันนี้นะคะ มิ้นขอลาทุกๆคนไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะ บ๊ายบาย